ก็เป็นแบบเขาจะไปแคมป์ตอนฝนตก
Uh, I don't have any favorite cards. Can you give me the
แล้วเสียงฝนกับเสียงธรรมชาติทำให้เราเคลิบเคลิ้มแล้วแต่มันก็ดูแล้วมัน
see the future card? Cause if No, but then we have two, four, six.
โน้นโน้นงงงงมากเลยตอนนี้
เอามาเอามามานะทำเอง
เริ่มใหม่ไหม อ่ะ เริ่มใหม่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 
This is what I had.
Yes, fine.
Oh,
อย่าเพิ่งเก็บนะ อย่าเพิ่งเก็บนะ
นี่
อ่ะหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดเ
งงไหม
ก็อย่าเพิ่งหยิบนะบอกอย่าเพิ่งเย็บใครที่หยิบไปเดี๋ยวไม่ได้ไพ่แล้วเนี่ย ไอแฮมก็ชนะนะ
Yeah. And then the real one.
ใช่ป่ะคนที่ anti camp ก็ชนะเกมนั้น แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรา trick ให้คนอื่นมา anti camp ของเรา
Okay.
เราก็ชนะเหมือนกันใช่ป่ะถ้าเราพูดแกล้งอะไรจริงๆในวงนี้ไม่ครบ
Let's go!
เกินแล้ว หรือเปล่า บวกสองไม่กี่เสีย
Give me, give me! ไม่ไม่ไม่เราทุกอย่างห้า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น
เอาเอาเอาแปะแปะดีกว่า
Okay.
เอาไอ้ มือไม่แปะ
แปลกๆเลยอ่ะ
We're back.
อ่าเอานี้ไปก่อน
โอเค
ได้ได้ได้ ได้
We good at this game.
อ่าให้ทางตอนนี้
I help you.
สวัสดีครับ อยู่กับปานในบรรยากาศแคมปิ้ง ปานมาเข้าแคมป์ที่เท็กซัสเนี่ยแหละนะครับ ก็พกอุปกรณ์แกะไม้มาด้วย มีดแกะไม้ครับ ยี่ห้อ Mora Knife จากประเทศสวีเดน ป่านพกมาสองเล่มครับ อันนึงเป็นรุ่นเก่า รุ่นเก่าเนี่ยมันจะสลัก ตัวหนังสือลงไปแบบบุ๋มลงไปในเนื้อเหล็กนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นแบบคมตรง แล้วก็มีรุ่นใหม่ ตัวหนังสือมันจะพิมพ์อยู่ข้างบน แล้วก็มีคำว่าคาร์บอน พิมพ์บนผิวเหล็กนะครับ ก็มีคำว่าคาร์บอน ก็ด้านนี้เป็นแบบโค้ง รุ่นใหม่เนี่ยแบบตรงรู้สึกจะไม่มีนะครับ ถ้าถามป่านนะป่านชอบใช้แบบตรงมากกว่า มันถนัดมือนะครับ แต่แบบโค้งมันก็ฝึกเรื่อยๆก็ใช้ได้ แล้วก็ถ้าใช้ดีๆมันก็ เข้าซอกซอนได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ถนัดมันแล้วแต่ถนัดบอกไม่ได้ แต่ป่านพกมาสองอันเนี่ย เพราะว่าก็เผื่อบางมุมมันต้องใช้อันนี้ บางมุมมันต้องใช้อันนี้นะครับ ก็ถ้าให้แนะนำอ่ะป่านแนะนำรุ่นใหม่ ป่านรู้สึกว่ามันคมจัดกว่า แล้วก็แข็งแรงกว่า ชัดเจนแตกต่างจากรุ่นเก่านะครับ ซึ่งรุ่นใหม่เนี่ยป่านได้มา ฟรีครับ ทาง Mora Knife อ่ะเขาให้ป่านมารีวิว มาลองใช้ เรียกว่ามาลองใช้ดีกว่า ไม่เรียกว่ามารีวิว เขาก็ไม่ไม่ได้บอกว่าให้ป่าน โฆษณาให้นะเขาเออเอาไปลองใช้ แล้วป่านลองใช้แล้วมันเห็นว่ามันดีจริงๆ ก็อยากจะมาแนะนำนะ แต่มันไม่ได้เหมาะกับไม้เนื้ออ่อนครับ ไม้สนขาว ไม้ basswood ไม้ balsa อะไรเงี้ย อันนี้ไม่เหมาะ เพราะว่า มันหนาเกิน นะครับ แต่ว่าไม้เนื้อแข็งเนี่ย เพลิน ไม่ได้แบบถึงขนาดแบบแกะง่ายนะ แต่ว่ามันแข็งแรงไง ไม้เนื้อแข็งก็ได้ ซึ่งไอ้ ก็เป็นนิยมใน หลายๆประเทศ รวมถึงชาวต่างชาติ เพราะ ป่านรู้สึกว่าเขาก็ออกแบบมาให้เหมาะกับไม้ของภูมิภาคนั้นๆน่ะ และโดยมากทางยุโรปทางอเมริกา ไม้มันจะเป็นไม้เนื้อแข็งซะส่วนใหญ่ เช่น ไม้โอ๊ก ไม้เมเปิล ไม้เชอร์รี่ ไม้โรสวูด อย่างเงี้ย เหล่านี้เป็นไม้เนื้อแข็งหมด ความแข็งก็ระดับประมาณแข็งกว่าไม้สักหน่อย ใช่ไหมครับ ฉะนั้นจะเอาคัตเตอร์มาแกะ ไม้เมเปิลอะไรเงี้ย มันก็จะยากหน่อย แต่เนี้ยเขาออกแบบมาแล้ว นะครับ เราจะเห็นพวกที่เขา เหลาช้อน ทำแก้ว อ่า พวกนั้นก็จะเป็นไม้เนื้อแข็ง เราก็จะเห็นในคลิปว่าเขาก็จะใช้มีดยี่ห้อไม่เกินนี้หรอก ใช่ไหมครับ ก็แนะนำ ซึ่งป่านเองเนี่ยก็ได้แกะชิ้นงานไป สามชิ้นครับ ที่มาแคมป์อันนี้ <laughs> นี่ก็ไม่ได้แบบ รู้ด้วยนะว่ามันคือไม้อะไร เป็นไม้ที่ตกตกอยู่แถวเนี้ย ก็ไปหยิบมาแกะแกะ อ่ะก็แกะได้ก็แกะได้ และแน่นอนมันจะเป็นไม้ มันก็เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ พอดูจากทรงแถวนี้หรือว่า พอเราแกะเข้าไปโอ้มันก็ <laughs> ตึงมืออยู่ แต่ก็ค่อยๆฝนฝนไปเรื่อยๆนะครับ ถือว่า ก็ดีนะสำหรับคนที่มาแคมปิ้งเดินป่าแล้วก็อยากจะหากิจกรรมอะไรทำใช่ป่ะ บางทีเราไปแล้วมันไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้เล่นหรืออะไรเงี้ย อ่ะ อันนี้ ป่านก็ไม่ได้เอาสว่านมาด้วยนะครับ นี่ก็แกะจากไม้ชิ้นเดียว ก็แกะได้ จริงๆมันมีเลื่อยด้วยป่านไม่ได้มาคุยเลื่อยเรื่องเลื่อยให้ฟังแล้วกัน อืม เห็นไหม รายละเอียดก็ทำได้นะครับ ถึงแม้มีดมันจะใหญ่ เห็นไหม โอเคโย อืม ก็แนะนำนะครับ ใครสายเรียกว่า bushcraft